สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมอยู่ที่อ่างเก็บน้ำวังกระโดน อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ แต่ก็สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชม เป็นบรรยากาศที่ชาวบ้านออกมาหาปลากันเยอะทีเดียวนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยวังกระโดนนะครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้ ดูน้ำไหลแรงทีเดียวนะครับ น้ำเยอะแล้วแล้วก็สวยนะครับ นั่นแหละครับชาวบ้านก็ออกมาหาปลากันนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวพาทุกท่านเดินมาชมทางด้านนี้ครับ โอ้ตอนนี้น้ำไหลแรงทีเดียวครับน่ากลัวเลยครับ ดูครับนี่ โอ้น้ำไหลแรงมากๆเลยครับ ดูความแรงของน้ำนะครับ ไหลแรงแล้วก็น่ากลัวทีเดียวนะครับ มีชาวบ้านออกมาหาปลากันเยอะทีเดียวครับทางด้านโน้นนะครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อ่างเก็บน้ำห้วยวังกระโดน อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้สวยงามจริงๆครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ